ถือเป็นร้านอาหารสแปนิชอันดับหนึ่งในย่านราชพฤกษ์จริงๆ ค่ะสำหรับ Bodegas Wine นะคะที่การันตีโดยมิชลินไกด์ 3 ปีซ้อนในปี 2021 ถึง 2023 และรางวัลการันตีอีกมากมายนะคะภายใต้การบริหารงานโดยคุณเล็กจันเพนที่ล่าสุดนะคะได้ปรับรูปโฉมนะคะแล้วก็คอนเซปต์ใหม่ทั้งร้าน พร้อมด้วยการจัดงานเปิดตัวไวน์นะคะ Discolo ไวน์ออร์แกนิกที่เก็บเกี่ยวด้วยมือนะคะไม่ใช้สารเคมีทำร้ายระบบนิเวศอย่างเป็นทางการ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบนะคะและเป็นการแนะนำเมนูพิเศษที่ได้รังสรรค์ขึ้นมาใหม่ในฤดูกาลนี้ โดยชูวัตถุดิบส่งตรงจากสเปนนะคะและการใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นของประเทศไทยมาผสมผสาน เพื่อช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจท้องถิ่นนะคะและลดผลกระทบของมลพิษจากการขนส่งวัตถุดิบ รวมทั้งใช้วัตถุดิบทุกอย่างนะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดแบบ Zero Waste เพื่อตอกย้ำคอนเซปต์นะคะในการบริหารร้าน ที่ต้องการให้เป็น Sustainability Restaurant อย่างแท้จริง
ก็วันนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เราอยากแนะนำไวน์ Discolo ซึ่งเป็นไวน์ที่เล็กลงทุนในประเทศสเปนนะคะ เรามีโรงไวน์อยู่ที่นั่น ก็เลยอยากนำประสบการณ์ดีๆ กลับมา แชร์กับคนไทยค่ะ หลักๆเลยนะ อันแรกที่อยากนำเสนอเลยก็คือเป็นไวน์ออร์แกนิก แล้วก็อยู่ในแคว้นโตโร ซึ่งเป็นแคว้นที่มีไวน์ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ เรียกว่าดูแลตั้งแต่ดินขึ้นมาเลยนะคะองุ่นดีไวน์ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเราดูแลตั้งแต่ดินการปลูกไวน์เราไม่ใช้สารเคมีนะคะ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงใด ๆ เลย การเก็บนะคะ เก็บเกี่ยวเราก็ใช้เนี่ยค่ะ เก็บด้วยมือเลยนะคะ ไม่ใช้เครื่องจักรค่ะ เราโชคดีที่เรามี winemaker นะคะที่เรารู้จักเป็นเพื่อนกัน แล้วก็เขาเก่งมากๆนะคะ เราก็เลยมีโอกาสได้ไปลงทุนอยู่ที่นั่นค่ะ เมนูที่ทำขึ้นมาเป็นเมนู seasonal ด้วยนะคะ เราใช้วัตถุดิบ ที่เป็นของสเปนนำเข้าผนวกกับเอามา twist กับวัตถุดิบที่เป็นของไทยเป็นอย่างเช่นปลาเราก็จะใช้ปลาจากประมงพื้นบ้านค่ะ เมนูข้าวซอยไฮไลท์ของวันนี้นะคะ ก็จะ twist กันระหว่างสเปนกับไทยเนาะมีความเป็นไทยอยู่ก็คือนำซอสข้าวซอยนะคะ แล้วก็ปลาที่ใช้เนี่ยค่ะเป็นปลาที่เป็นปลาจากประมงท้องถิ่นนะคะ เอามา dry age นะคะ แล้วก็เอามาทอดให้หนังกรอบนะคะราดด้วยซอสข้าวซอยหอมๆเป็นชาวเหนือของบ้านเรานั่นเอง เป็นอาหารเหนือของบ้านเราค่ะ ร้าน Bodegas Wine นะคะ อยู่ถนนราชพฤกษ์ค่ะ สามารถมาได้ทุกวันนะคะ เราเปิดตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่ม ในวันเสาร์อาทิตย์เรามีรอบกลางวันด้วยสาขา 11 นาฬิกาจนถึงบ่าย 2 ค่ะ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เรามีlive band นะคะ มีป๊อปแจ๊สเบาๆ ให้ enjoy กันด้วยค่ะ Welcome ทุกท่านนะคะ อยากให้มาเปิดประสบการณ์อาหาร สเปนฟิวชั่นนะคะ มีความเป็น innovative แล้วก็รักโลกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถสำรองที่นั่งนะคะ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0614078222 นะคะ หรือติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ของทางร้านได้เลยนะคะ